อบรมแล้วก็คงจะมีประสิทธิภาพมีศักยภาพในการปฏิบัติหน้าที่ในช่วงจิตอาสาในครั้งนี้ก็ส่งผลให้ท่านและครอบครัวต้องมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปครับก็ขอบคุณทุกท่านครับ
อาสาสมัครตำรวจหมู่บ้านทุกท่านนะครับ อาสา เงียบหายไปนานนะครับตอนนี้ปีนี้นะครับท่านผู้การเนี่ยก็จากทางอบต ท่านต้อง เอ่อแล้วก็คือตอนนี้ทางอบตก็มีอปพลนะครับซึ่งก็ทำงานต้องดูเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้านก็จะกลืนกินเข้าหากันนะครับ ส่วนตำรวจนะครับที่วันนี้เรียกเข้ามาเนี่ยจริงๆคือก็คือนี้จะต้องเปิดจุด บริการจุดตรวจจุดสกัด ปีนี้ เราได้งบประมาณมาเท่าไหร่เราทุ่มลงไปที่จุดตรวจจุดสกัดทั้งหมด ทีนี้เราจะตั้งจุดตั้งไฟอะไรเยอะแยะไปหมดกำลังที่จะดูแลเหล่านี้จะไม่พอ ห้าคนเท่าเดิม แล้วเราก็ทางผู้การก็บอกว่า ทุ่มไปให้อีกครับบวกให้ห้าสิบบาทนั้นปีนี้ท่านจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อก็ฝากท่านด้วยว่าท่านจะ ทำ จุดใดก็แล้วแต่ที่ผู้กำกับ รองผู้กำกับปต้องรับผิดชอบ นะครับดังนั้นฝาก ทางที่ดีสุดหาข้อมูลข่าวสาร สุ่มตรวจก็เอาเฉพาะรายไอ้ที่ไม่ตรวจปล่อย โชคชัยเดชดม หนองกีนางรองประโคนชัยนะครับอย่างถนนโนนดินแดง ปากคำนะครับคนดูทั้งประเทศ เขาก็มองภาพ buriramguide เราว่าโอ้โห รถติดซึ่งไม่น่าจะติดมันไม่ใช่กรุงเทพมันไม่ใช่โคราชมันไม่ใช่สระบุรี นะตรงเนี้ยต้องฝากตำรวจทุกคนด้วยว่าให้ดูเรื่องนี้ทีการใช้กลยุทธ์ไม่ใช้วิจารณญาณในการพิจารณาว่าเฮ้ยตรงนี้มันควรหรือไม่ควรนะครับ นะครับแล้วก็ โรงพักที่มีหรือหรือประโคนชัยอาจจะมีเขมรมากกว่านางรองเลยเกิดเหตุเยอะอันนี้เป็นเรื่องทางวิชาการที่เราต้องมาคิดหลายมุมนะครับ แล้วก็อาจจะมีพวกขาเดฟหัวกู
ผู้ที่จะปฏิบัติงานทั้งตำรวจและก็อาสาสมัครทุกท่านนะครับในในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับอุบัติภัยทางถนนก็จะเน้นเป็นพิเศษนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เราก็ได้มีแผนมีมาตรการ ระดมกำลังร่วมกับองค์กรปกครองท้องถิ่นใน ส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับในการตั้งจุดตรวจจุด บริการต่างๆนะครับตามถนนสายหลักสายรองแล้วก็ร่วมกับองค์กรปกครองท้องถิ่นในตามถนนสายรองตามหมู่บ้านต่างๆนะครับในการที่จะรณรงค์ ดื่มไม่ขับนะครับแล้วก็มีการรับฝากบ้านกับตำรวจมีฝากรถจักรยานยนต์หรือมีการตรวจยึดผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงในการใช้ขับขี่ยวดยานพาหนะต่างๆนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ช่วงเจ็ดวันอันตรายนี้นะครับ